สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วมาเก็บผักพี่น้องยายติ๋วสิได้ผักหยังมาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ก็คือ แดดก็ส่องหน้าจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องมาเก็บผักพี่น้อง นี่ก็คือยอดผักหวาน ผักหวานเยอรมันพี่น้องกำลังออกเต็มอยู่ เห็นบ่พี่น้อง หลายคักเต็มเต็มเลยเด้นี่มีแต่ยอดผักหวาน แต่มันบ่อึดบ่อยากค่ะพี่น้อง ผู้มักนะเอาไปแกงใส่อัน เอาไปอ่อมใส่ไก่พี่น้อง เอาไปอ่อมใส่ไก่ เอาไปแกงใส่ปลาย่าง คือบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดก็กินคือบ้านเฮาสำหรับคนไทยเนาะ ยายติ๋วก็พาพี่พาน้องมาเก็บ เพิ่นกำลังเริ่มปลง ผู้ลางคนก็เอาไปผัดใส่น้ำมันหอย แซ่บพี่น้อง อันนี้ยายติ๋วก็ถ่ายยามมื้อเช้าแดดมันก็ออกเนาะพี่น้องเนาะ ยอดใหญ่ๆเลยพี่น้อง ยายติ๋วน่ะเก็บทุกปี แต่ว่าสิเอาไปแกงสิเอาไปผัดสิเอาไปอ่อมอ่อมใส่ไก่แซ่บพี่น้องอ่อมใส่ไก่เหนียวนะคันผู้ใดอยากนี่อ่อมใส่ไก่เหนียวพี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็นยอดบ่ มันแดดพี่น้องอาจจะบ่ค่อยเห็นคักเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ อันนี้มันยังน้อยๆอยู่เลยพี่น้องยายติ๋วพาพี่พาน้องเขามาเบิ่งใกล้ๆนี่ล่ะอันนี้ก็คือยอดผักหวาน ยอดผักหวานเยอรมันพี่น้อง อันนี้ยายติ๋วยืนบังห่มให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง นี่ล่ะพี่น้องยอดเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละยอดผักหวาน อันผักหวานฝรั่งพะนะพี่น้อง เอาไปแกงใส่วุ้นเส้นใส่ปลาแห้งเฮ็ดคือผักหวานเมืองไทยเฮาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักจั่งใดก็แกงจั่งซั้นแต่ว่าใส่อ่อมไก่อ่อมไก่เหนียวเฮาแซ่บๆเด้อพี่น้องลองเบิ่งเด้อผู้ใดบ่ทันได้อ่อม นี่ล่ะคือผักหวาน ผักหวานฝรั่งพี่น้อง กำลังออกเต็มมีแต่ผักหวานเด้อพี่น้องเห็นบ่ นี่ล่ะพี่น้องผักหวานที่ยายติ๋วไปเก็บมาพี่น้อง มื้อนี้เราว่าสิเอามาลวกกินกับน้ำพริกพะนะพี่น้อง เราบ่ได้เอามาแกงใส่ไก่มาบ่ได้เอามาอ่อมเด้พี่น้อง บ่ได้เอามาอ่อมใส่ไก่ เอามาแกงใส่ปลา ใส่กระดูกหมูก็ได้เด้อพี่น้องเอามาแกงใส่ดูกหมูแล้วก็ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ผักแล้วก็ใส่ผักหวานแซ่บพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ